เอยโยสวัสดีครับเพื่อนก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ Catsgaming และวันนี้เราก็อยู่ในเกม Anime Rising นะครับเพื่อนๆซึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่เกมได้เปิด Release วันแรกนะครับ ก็คือวันนี้เป็นวันที่ สิบห้า เนาะสำหรับคนที่ไม่ได้ Early Access ในวันที่ สิบสี่ ก็จะได้เล่นวันนี้ทุกคนนะครับ โอเค เราก็จะมาดูระบบเบื้องต้นนะครับ แล้วก็รีวิวเกมเบื้องต้นนะครับ ดู gameplay ว่าเป็นยังไง ก่อนเข้ามานะครับ ถ้าเพื่อนๆได้ทำ quest ก็จะได้รับพวกนี้เลยนะครับ จาก quest ที่ผมได้รีวิวไป ถ้าใครทำครบน่าจะได้ได้เยอะกว่านี้เนาะ แต่ว่าพี่แคททำไม่ครบนะครับ ก็ได้ประมาณนี้ แต่ก็รู้สึกว่าโอเคอยู่ อืม ก็มีระบบสัตว์เลี้ยงมีอ่าของนะครับ drop rate เยอะขึ้นนะครับ แล้วก็พวก movement speed แล้วก็ lucky ในการอะไรต่างๆนะครับ โอเค เหมือนจะให้ระบบ summon มาหนึ่งใบนะครับ ฟรี summon หนึ่งตัวเนาะ ตัวที่อยู่หน้าตู้ตอนนี้ก็คือ โอ้โห ร่างค่อนข้างที่สวยนะครับ จะเป็นลูฟี่เกียร์ห้าแล้วก็โกคูแล้วก็กาโร่นะครับ โอเค เราลองเปิดไป น่าจะเป็นตัวกำนะ โอ้เอฟเฟกต์ค่อนข้างสวยนะครับเนี่ย summon เสียงจะติดลิขสิทธิ์มั้ยเนี่ย พี่ขอลดเสียงก่อนแล้วกัน เสียงอลังการมาก อันนี้คือพี่ได้ <laughs> พี่ได้ไททันสินะ อ่า แล้วก็จะมีระบบ Arise นะครับ เมื่อกี้ก็ลงไปตีนะ เป็นระบบ Arise น่าจะเป็น Main Quest นะครับ เป็นสอนอยู่ที่ด้านมุมขวานะครับ เราก็พยายามไล่ทำไปเรื่อยๆแล้วกัน โอเค นะครับ ก็จะเป็นระบบสอนเบื้องต้นก่อนนะครับเพื่อนๆ อ่า ก็ตีเข้าไปในวงนะครับ โอเค ได้มาแล้วให้เขาให้อะไร quest ก็คือให้อะไรโยจินเนี่ยห้าตัวเนาะ หรือในชื่อในเกมนี้ก็จะชื่อว่ายูฮู ก็ค่อนข้างชื่อน่ารักทีเดียวเลย โอเค ตอนนี้อะไรได้แล้วสามตัวเหลืออีกสองตัวนะครับ อืม Black Shell Port โอเค ตอนนี้ก็ quest สำเร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะฆ่ายูฮูอีกให้สักหนึ่งตัวเนาะเหมือนมีระบบอัปเกรดนะครับ อ่า เป็นระบบอัปเกรด ตอนนี้ quest ยังไม่สอน เดี๋ยวเรารอไปที่ระบบแล้วกัน โอเค High Rate Summon Level Slot เราลองอัพไปก่อน โอเค โอ้ summon คือรอบละ เจ็ดหมื่นห้าพัน เพชรนะครับเพื่อนๆ อ่า เจ็ดหมื่นห้าพัน เพชรเนาะก็ค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงนะครับ ยู ไอ ก็มีหลากหลายนะครับ หน้าต่างก็มีค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ทำ ยู ไอ ออกมาได้สวยนะครับ ทำ ยู ไอ ออกมาได้สวยเลย แล้วโค้ดเติมที่ไหนเนี่ย โค้ดมีหรือเปล่า โอเค โค้ดนะครับ ก็ตอนนี้ก็มีหนึ่งโค้ดก็คือ RISEUP นะครับ ไม่รู้ว่าจะต้องเข้ากลุ่มไหม เดี๋ยวเราลองเติมกัน โอเค ไม่จำเป็นต้องเติ ต้องเข้ากลุ่มนะครับ ก็จะได้โค้ดโทเค็นมานะครับ แล้วก็เป็น boost ต่างๆเนาะ เป็น boost ต่างๆนะครับ แล้วก็ class token แล้วก็ random chest นะครับ แล้วก็มี Avatar summon อีกสองใบ โอเค โอเค เราจะได้ summon กัน อันนี้น่าจะเป็นเกียร์หรือเปล่า เดี๋ยวลองใช้พวกนี้ก่อนดีไหม สิบนาที อย่างละสิบนาทีเอง ทีนี้เราก็จะลองสุ่มนะครับ สุ่มสองใบ ไป ใบแรก โอ้ แอนิเมชันไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละตาก็รู้สึกว่าน่าจะตามตัวละครหรือเปล่า เมื่อกี้เป็นสีแดงเนาะ อันนี้พี่ได้เป็นตัวอะไรเนี่ย จากเรื่องอะไรเอ่ย Silent Reaper อ๋อ จากโตเกียวกูลนะครับ อ่า จากโตเกียวกูล โอเค มันอยู่ในระดับไหน น่าจะต่ำสุดเลยหรือเปล่า โอ้โห ห้าเปอร์เซ็นต์ ขอแบบ ศูนย์จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ ได้ไหมเนี่ย ไป อุ้ย สีม่วง สีม่วงนะครับ สีม่วงมา เป็นไททันอีกก็ไม่เอานะ โอ้ เป็นเกะโทนะครับ เกะโทจากจูจุสึไคเซ็นโหดไหมเนี่ย โอ้ ชอบเอฟเฟกต์มาก ชอบเอฟเฟกต์มากเลย เป็นเกะโทนะครับ เกะโทไม่รู้ว่าโหดหรือเปล่า ก็ไม่โหดนะครับ เป็น common ธรรมดา ก็ equip base ไป High rate summon slot โอเค เราก็ต้องอัปเกรดสินะ โอเค มันให้ทำถึงเวลสิบนะครับ ก็จะ complete นะครับ quest นี้คือ up level slot level ก็จะได้ quest มา แล้วก็จะไปเคลียร์ Clever Mate นะครับ กดวาร์ปไปได้เลย อ่า ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ เราก็จะไปเคลียร์นะครับ Clever Mate ก็จากเรื่อง Solo Leveling นะครับ อ่า เอฟเฟกต์เป็นยังไง โอเค กด Arise ไป ไล่ทำ quest ไปก่อน เบื้องต้น ให้อะไรทั้งหมด สิบ ตัวนะครับ ลอง Equip Base ไปออก ก็จะได้มา ตัวไหนไม่ดีมันก็จะ drop ออกไปนะครับเพื่อนๆ ก็แนว Arise Crossover เลยนะครับ แต่ว่าภาพเป็นแนวที่สวยกว่าเท่านั้นเอง แล้วก็มีตัวอะไรเยอะแยะนะครับ เอามาจากเรื่องอนิเมะต่างๆ แล้วก็เคลียร์ไปก่อน ขอให้เคลียร์ ยี่สิบ อันนี้เป็นระบบ Reward น่าจะอารมณ์คล้ายๆระบบ อ่า Idle นะครับ ก็คือรับได้เนี่ย มันก็จะรับได้ ระบบ Idle นะครับ พี่ยังไม่เห็น skill เลย หรือว่า skill มันยังไม่ค่อยอลังการ อ๋อ skill ก็ประมาณนี้นะครับ skill ก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมาก เอาอันนี้คนละตัว คนละตัว เดี๋ยวเราต้องเคลียร์ตัวพวกนี้ก่อน อ่า เราตีอีกตัวหนึ่งแล้วก็เรียกให้ อ่า unit ไปตีตัวอื่นได้นะครับ อืม ค่อนข้างที่จะ อืม ตื่นเต้นไหมก็ไม่ตื่นเต้นนะครับสำหรับพี่แคท คือรู้สึกว่ามันก็เป็นแนวทั่วๆไปนะครับ แต่ว่าถ้าใครชอบแนวแบบนี้ก็น่าจะชอบพอตัวพี่ว่า แล้วก็ให้เขาตีไปเลย โอเคเลยอีกสองตัว เดี๋ยวเราไล่ทำ main quest ไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะ ว่ามันจะเป็นยังไง โอเค เสร็จแล้วนะครับ quest นี้ เราก็จะได้ Noob Soul มา ซึ่งเราต้องไป successfully arise noob นะครับ quest ต่อมา ตัวนี้เหรอ อ่าฮะ แล้วก็เป็น Essence Noob Essence คือระบบคล้ายๆ อ่า ระบบอัปเกรดนะครับ จากระบบระบบ Ascension เนี่ย ก็คือจาก Gear Common ถ้าเราอัปเกรดนะครับ โดยนำของพวกนี้มาก็จะทำให้ Noob ของเราเนี่ยจะเป็นตัว rare แทนนะครับ จาก damage หนึ่งร้อยสี่ นี่ก็จะเป็น strength หนึ่งร้อยห้าสิบหก นะครับ แล้วก็จะมี curse หนึ่งนะครับ โอเคไป กดแล้วก็จะสำเร็จเลยนะครับ สำเร็จเลย reroll curse ก็คืออารมณ์คล้ายๆกับ reroll นะครับ เราก็สามารถกดเข้าไปได้เนาะ อารมณ์คล้ายๆ reroll ซึ่งผมได้ Punch Damage Boost นะครับ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Equip ไป ของน่าจะมีเยอะอยู่ เราอัพไปก่อน โอเค เดี๋ยวเราไปดู quest ต่อไป quest ต่อไปเป็น Defeat Dragon Maiden นะครับ โอเค กดไปได้เลยนะ ง่ายอยู่นะ quest คือระบบสอนค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เราต้องขึ้นไปอาคารนู้นเหรอ ขึ้นไปข้างบนนะครับ มาอยู่ข้างล่างก็ได้นะ เป็นน้องฮาเอะเนาะ อยู่ข้างล่าง แล้วก็อะไร อะไรธาตุไฟนะ ฮาเอะเป็นธาตุไฟนะครับ อ่า สังเกตดูนะครับว่าถ้าเป็นตัวที่ชนะธาตุมันก็จะมี อ่า ลูกศรขึ้นนะครับ ลูกศรขึ้น เดี๋ยวพี่แคทจะเอาให้ดูเมื่อกี้ เห็นปะ เห็นไหม อย่างน้องเคเวอร์เมดเนี่ย น้องเป็นธาตุน้ำแล้วตีมาตีธาตุไฟใช่ปะ มันก็จะมีอักษรเนี่ยขึ้นมาว่ามันชนะธาตุอย่างนี้นะ ก็ค่อนข้างที่จะดูดีนะครับ ดูง่ายแล้วก็ชัดเจนดีพี่ว่า โอเค ขออนุญาตเก็บ quest อันนี้แป๊บหนึ่งนะครับ เราจะไป quest ต่อไปกันเรื่อยๆเนาะ โอเค หลังจากที่เราเสร็จ quest ฮาเอะนะครับ เราก็จะได้ summon Ultra Unit อีกหนึ่งใบนะครับ ก็จะมาทำการ summon เลยนะครับ อืม ก็ได้ฟรีมาอีกหนึ่งใบนะครับ เป็น quest เนาะ เราก็สามารถกดฟรีได้ โอเค เราไปดูกัน เป็นสีอะไร สีม่วงอีกแล้ว เป็นสีม่วงก็แสดงว่าเป็นธาตุเกี่ยวกับความมืดหรือเปล่า อุ้ย เป็นแสงสีฟ้านะครับ รอบนี้ เป็นตัวระดับ rare นะครับ เปะ เป็นไททันนะครับ เหมือนเดิม แต่ว่าเพิ่มเติมคือเป็นระดับ rare ขึ้นมานะครับ ก็น่าจะโหดขึ้นหรือเปล่า โหดขึ้นหรือเปล่า เรามาดูกัน อ่า ก็น่าจะโหดขึ้นนะครับ ตัว rare เนี่ยมีอะไรบ้างก็จะสามารถ reroll curse ได้นะครับสำหรับตัว rare เนาะ เราก็รีไปเลย ก็จะได้ โอ้ crit damage โอเค ได้ crit damage นะครับ quest นี้ก็ผ่านไป แล้วก็จะได้ไปค่าที่ Aura Farmer นะครับ ก็อยู่ข้างๆนี้เลย โอเค เราก็ตามแสงไปได้ แต่ถ้าไม่เข้าใจเราก็กดตัว go ไปได้นะครับเพื่อน โอเค เดี๋ยวเราจะทำ quest นี้ไปเรื่อยๆต่อแล้วกันเนาะ น่าจะใช้ระยะเวลาสักนิดหนึ่งนะครับ น่าจะใช้ระยะเวลาสักนิดหนึ่งก็ อาจจะดูน่าเบื่อนะครับในการทำ quest แรกๆ เราก็จะรีวิวตามความเป็นจริงนะครับ ตอนนี้พี่ก็เล่นได้ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ ก็เพิ่งทำ quest ได้ไม่กี่อันเอง ก็เป็นเกมที่ใช้ระยะเวลาพอสมควรเนาะ ไปเดี๋ยวเอาอีกสัก quest หนึ่งแล้วกันไป
Two thousand years later.
โอเค เราก็เดินทางมาถึงตัวสุดท้ายแล้ว โอ้ใช้ระยะเวลานานมากนะครับเพื่อนๆในการทำ quest หลัก หรือว่า quest โลกแรก อันนี้เป็น quest สุดท้ายแล้วหรือเปล่าสำหรับ main quest เราต้องมาลองดูกัน โอเค โอเค เขาให้ไป obtain rare ยูฮูอีกหนึ่งตัวนะครับ คือเราต้องหา rare ยูฮูมันอยู่ไหนล่ะ อยู่ตรงนี้ อือหือ คือเราต้องหาตัว rare เนาะ แสดงว่าต้องหาตัวกรอบสีฟ้านั่นเอง โอเค มาละ แล้วก็กดเลย ก็ถ้าตัวกรอบสีไหนมันก็จะได้ตัวละครสีนั้น อย่างผมได้ตัว Aura Farmer มาก็ได้ตัวสีแดงมานะครับเพื่อน โอเค เราได้ครบแล้วสำหรับ quest นี้นะครับ เราก็จะกดรับไปเลย จะได้เป็นอะไร ให้ไปสู้กับโมนาดบอสนะครับ โอเค เราจะเข้าไป portal กัน ไหนอะมีเวลา สิบ นาทีในการฆ่าโมนาดบอส โอ้โห เลือดสี่แสนจะไหวปะเนี่ย ไป สิบ นาทีน่าจะ น่าจะไหวอยู่นะครับ น่าจะไหวอยู่ สิบ นาที โอเค เดี๋ยวเราจะเร่งเวลานะครับเพื่อนๆ เลือดบอสเร็ว ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ สี่แสนนะครับเพื่อนๆ โอเค เราจะเร่งเวลาไปนะครับ ไป โอเค บอสใกล้ตายแล้ว โอ้โห ตีไปใช้ระยะเวลา สอง นาทีนะครับ เลือดตี สี่แสน ก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลาเวลานิดนึงนะครับ เพราะตัวเรายังไม่โหดมากเนาะ แต่ก็ผ่าน quest นี้ไปได้นะครับเพื่อน ใช้ระยะเวลาประมาณ สอง นาทีนะครับ ในการตีบอสนะ บอสคืออีกิจของเรา จะสกัดเงาได้ปะ โดนทุ่มอีกแล้ว โอเค มีโอกาสสกัดเงาได้เราก็จะสกัดเลย แล้วได้ปะเนี่ย ไม่ได้นะครับ สรุปไม่ได้เลย โอเค เราก็จะต้องไปที่รับเบอร์กับตันต่อ เป็น quest ของโลกไหนเนี่ย อ่า เราก็จะได้ของมานะครับ เป็น Class Kirk Token กับ Summon เอ็กซ์ พี เนาะ แล้วทีนี้เราก็ warp มาโลกสองเลยนะครับ ก็คือเป็นโลกสอง เป็นโลกของ One Piece นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปตีตัวม่วงก่อน อุ้ย ตัวนั้นตัวทองปะ ตัวม่วง โอเค เราไปตีช่วยเพื่อนก่อน เพราะว่าถ้าเราไม่ได้ตัวม่วงก็มีโอกาสดีขึ้นนะครับ อ่า แล้วหลังจากเข้ามาโลกสองแล้วเนี่ย เราก็จะได้ quest นะครับเพื่อนๆ ได้ quest Daily Quest มาทำนะครับ แล้วก็จะเป็นเกี่ยวกับ quest ของ Weekly Quest ด้วยนะครับ ก็ใครทำอะไรไปก็มารับ quest ได้นะครับ หลังจากที่เข้าโลกสองนะ หลังจากที่เข้าโลกสองเนาะ อ่า ก็แจกค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับเพื่อน ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร เดี๋ยวเราลองตีลูฟี่ไปก่อนแล้วกันเหลืออีกประมาณ หกแสน ก็จะได้นะครับ สำหรับลูฟี่ เลือดหนึ่งล้านนะ เลือดหนึ่งล้าน เสียดายที่เราไม่ได้อีกิจเมื่อกี้ดิ ก็ใช้ระยะเวลานิดนึงนะครับ ก็ quest main quest ของอันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็คือจำกัดฆ่าลูฟี่สิบตัวแล้วก็ Arise นะครับ Arise ลูฟี่ให้ครบสิบตัวก็จะสำเร็จ quest เอง อืม ก็น่าจะเป็นเกมวน loop แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ อ่า เป็นแนว simulator นั่นแหละ อ่า เป็นแนว simulator ถ้าเพื่อนๆชอบก็มาลองเล่นกันได้นะครับ มาลองเล่นกันได้ โอเค เดี๋ยวเราจะลองสกัดดูว่ามันจะได้ไหม รีวิวไปกี่นาทีแล้ว น่าจะยี่สิบนาทีแล้วได้ ก็อยากให้เพื่อนเห็นระบบเกมเต็มๆดูนะ จะได้ประกอบการตัดสินใจให้ถูก ในโซนโซนสองก็จะมีทั้งหมดสี่ สี่ สี่ port เหมือนกันนะครับ สี่ enemy เหมือนกัน ศัตรูมีทั้งหมดสี่ตัวเนาะ ก็ใช้ระยะเวลานิดหนึ่งนะครับ นิดหนึ่งนะ โอเค อันนี้ก็คือสกัดแล้วใช่ไหม ยังไม่สกัด เหลืออีกหกร้อย โอเค กดสกัด จะได้มาหรือเปล่าลูฟี่ เลือดหนึ่งล้านนะครับ และก็ได้มานะครับ เป็นลูฟี่ร่าง รับเบอร์ โจมตีเริ่มต้น สี่ร้อยสามสิบ มัน มันดีปะเนี่ย อ่า พออัพมาก็โจมตีเริ่มต้น ห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับ Attack อยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบสี่ เนาะ อ่า ค่อนข้างที่จะสูงนะ โอเค ใช้ไปก่อนแล้วกัน ได้คี damage กับโอกาสคีมา โอเค น่าจะไม่มีระบบอะไรเพิ่มเติมแล้วหรือเปล่า น่าจะไม่มีอะไรให้เพิ่มเติมแล้วเนาะ เดี๋ยวเราลองกลับไป พี่แคทยังสงสัยเรื่องอีกิตอยู่ว่า เราจะกลับไปสกัดอีกิตได้อีกไหม เดี๋ยวเราลองกลับไปที่โลกหนึ่งกันก่อน อ๋อ เรายัง เรามีโอกาสเข้าไปตีได้หรอ ไม่สามารถเล่นได้แล้วหรอ หรือว่าต้องมีเงื่อนไขอะไร ไม่ ไม่สามารถเล่นได้แล้วนะครับ สำหรับตัวละครอีกิตคือสกัดไม่ได้ก็คือไม่ได้เลยเหรอ น่าเสียดายจัง หรือว่าถ้าเพื่อนๆรู้ หรือว่าพี่ อ่า น้องๆรู้ก็สามารถคอมเมนต์ได้นะว่าเราจะเข้าไปสกัดอีกิตได้อีกครั้งตอนไหนนะครับ หรือว่าเราต้องเก็บตัวแรพวกนี้อีกรอบหนึ่งหรือเปล่า แต่มันก็มีอยู่นะ เหมือนเดิมเลย อืม โอเค กลับไปโลกเดิม Excel นะครับ เก็บเคสนี้นะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆสำหรับเกม Anime Rising ก็ค่อนข้างที่จะใช้ระยะเวลาพอสมควรนะครับในการฟาร์ม ก็ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมเข้ามาเล่นกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งโค้ดแล้วก็ทิ้งลิ้งค์แมปไว้นะครับใต้ description เลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้พี่แคทด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ